สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 11 มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์มองวิลล่านางนวลสถานที่ปล่อยคาซาเดเล่นยืมตัวนะ โดยงานนี้สโมสร chelsea วางแผนขัดเกลาฝีเท้ากองกลางหนุ่มเซซาเร่คาซาเดสำหรับฤดูกาล 2023 ว่าคงจะไปทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืมใช้งานเลือกใช้ระหว่างแอสตันวิลล่าหรือว่าทางไบรตัน โดยการรายงานของทางกันโซแมคคาโตนะฮะบอกว่าตั้งแต่คาซาเดย้ายจากทางอินเตอร์มิลานมาร่วมงานสิงห์บลูเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ไม่เคยเดบิวต์ชุดใหญ่แต่ต้วมเตี้ยมใน chelsea ชุด U21 ปี จากนั้นก็ออกไปเล่นยืมตัวที่เรดดิ้งตลาดหน้าหนาว 2023 ภาพรวมระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ 19 เกมทำไปถึง 2 ประตู ก็ถือว่าแข้งวัย 20 กะรัตรายนี้ ทุ่มเทกับฟุตบอลดีผู้ดีมากยิ่งขึ้นครับลำดับต่อไปก็คือแผนงานสำหรับการซีซั่นใหม่ โดยต่อให้มีข้อเสนอมากมายจากทางอิตาลี แต่ฝ่ายยุทธศาสตร์ chelsea อยากจะได้ให้แข้งหนุ่มรายนี้รับโอกาสสัมผัสเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไป โดยชั่งใจอยู่ว่าควรจะเป็นวิลล่าซึ่งการแข่งขันตำแหน่งแดนกลางสูง หรือจะว่าจะขาประจำนางนวลช่วยยืมไปรับคมฝีเท้า ในเมื่อต้องปล่อยทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็มอยเซสกาเซโดอยู่แล้ว บวกกับเฮดโค้ชโรเบโตเดอแซบี้คนอิตาเลียนก็น่าจะผลักดันเด็กไหวอยู่แล้วในครั้งนี้ เอาได้ไงบิ๊กบอสงูใหญ่เตรียมจะคุยสิงเคลียร์อนาคตของไอ้ตู้ลูกากูนะ โดยสตีเฟนจากทางท่านประธานสโมสรอินเตอร์มิลานเปิดเผยเตรียมพูดคุยกับทาง chelsea เกี่ยวกับอนาคตของโรเมลูลูกากูในครั้งนี้ โดยทางลูกากูย้ายกลับมาเล่นกับทางอินเตอร์มิลานอีกรอบด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลจาก chelsea และเจ้าตัวก็เพิ่งจะลงสนามให้กับทัพงูใหญ่เป็นนัดสุดท้ายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พ่ายต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งหอกดาร่างใหญ่รายนี้มีกำหนดกลับไปที่ chelsea หลังสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง ขณะที่สตีเฟนจางก็เตรียมจะพูดคุยกับทีมดังจากทางพรีเมียร์ลีกโดยเขาได้บอกว่าโรเมลูรักอินเตอร์นั่นเป็นสิ่งที่ชัดเจนเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็ยังมีสัญญากับทาง chelsea นะ เราต้องรอดูและพูดคุยกับทาง chelsea เพื่อให้อนาคตของลูกากูมีความชัดเจนบิ๊กบอสอินเตอร์ที่กล่าวทางนี้ลูกากูมีโอกาสทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมได้หลังที่ได้มงเน้นๆทว่าไปติดเซฟของแอเดอร์สันอย่างน่าเสียดายในครั้งนี้นะ บาร์เซโลนาเล็งเป้าหมายใหม่บาเอน่าของทางบิยาเรอัน โดยการที่ทางอาริกเบอาน่ามิดฟิลด์วัย 22 ปีของบิยาเรอันกลายเป็นเป้าหมายเสริมทัพล่าสุดของบาร์เซโลนาซึ่งทางนี้เลเนโบสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบาร์เซโลนากำลังมองหากำลังเสริมแดนกลางในช่วงเสมอนี้โดยเพิ่มเป้าไปที่น่าประหลาดใจอย่างทางอาริกบาเอน่ามิดฟิลด์วัย 22 ปีของทางบิยาเรอันที่อยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพคนล่าสุดในครั้งนี้ โดยบาร์เซโลนาต้องการแดนกลางเป็นอันดับแรกหลังการอำลาสโมสรของเซอร์คิโอ บุสเกตโดยมีข่าวว่าทีมอาซูการาน่าเตรียมจะเซ็นสัญญา 3 ปีกับทางอีคายกูโดกันที่กำลังจะย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงสัปดาห์หน้าโดยล่าสุดมีการรายงานข่าวที่น่าประหลาดใจจากทางเรเลโบที่ระบุเลยนะว่าอาเร็กบาเอนามิดฟิลด์ในวัย 22 ปีของทางบียาเรอันเป็นเป้าหมายรายล่าสุดที่ทางบาร์เซโลนาสนใจดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทว่าอุปสรรคของทีมอาซูการาน่าคือนักเตะเพิ่งจะขยายสัญญากับทางบียาเรอันไปจนถึงปี 2028 ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรในขณะนี้ เอาได้ยังไงประธานเซบีย่าผิดหวังการตัดสินใจของมอนซี่นะโดยทางโคเซ่ กราสโตยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของมอนซี่แต่ก็หวังว่าผู้อำนวยการวัย 54 ปีจะอยู่กับทีมเซบีย่าต่อไปโดยโคเซ่ กราสโตประธานสโมสรเซบีย่ายอมรับว่าเขานั้นรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของทางรามอน โรดริเกส เบเนโคหรือว่ามอนซี่ที่มีความคิดที่จะก้าวลงจากตำแหน่งผู้อำนวยการการกีฬาในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางบุญโชเจปอติโบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังเซบีย่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีกสมัยที่ 7 จากการดวลเป้าชนะโรม่าในกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีก่อนจะมีการรายงานในเวลาต่อมาว่ามอนซี่ผู้อำนวยการการกีฬาในวัย 54 ปีกำลังจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนวิลล่าที่เคยพยายามจะดึงมาเชล อามารินีผู้บริหารของบาร์เซโลนาก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในขณะนี้ เราประหลาดใจกับเรื่องของมอนซี่ทุกอย่างมันเร็วมากจนยังไม่ได้ฉลองชัยชนะในยูโรปาลีกเลยผู้คนก็มีความสุขสุดท้ายนี้เป็นข่าวที่ไม่ค่อยน่ายินดีนักไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไม่ก็ตามทีสิ่งที่ผมสามารถพูดได้ก็คือมอนซี่มีสัญญากับทางเซบีย่านั่นคือความจริงผมไม่สามารถจะพูดอะไรเกี่ยวกับมอนซี่ได้ในขณะนี้เราหวังและก็ภาวนาให้เขาอยู่กับเราต่อไปกัสโตรได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ โมราต้าเป้าเสริมหอกโรม่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะเอาได้ยังไงเมื่อทางอัลบาโร โมราต้ากองหน้าของแอตเลติโกมาดริดกลายเป็นเป้าหมายเสริมแกร่งในแดนหน้าของโรม่าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพลพรรคจัสโปรรอสซี่นะฮะปรารถนาที่จะเพิ่มพลังในแนวรุกตลาดที่กำลังจะมาถึงโดยต้องการกองหน้าคนใหม่หลังที่ทางแทมมี่อับราฮัมได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าซึ่งอาจต้องพักถึงเดือนมีนาคมปีหน้าโดยตัวจบสกอร์เป็นปัญหาของโคเซ่ มูรินโญ่ในฤดูกาลนี้ซึ่งต้องทำให้หรือว่าพึ่งพาเปาโร ดิบาร่าเป็นประจำโดยตามการรายงานจากทางการโชแมคคาโต้เปิดเผยได้ว่าโรม่าเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวโมราต้าอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้และกำลังเตรียมการเปิดการเจรจากับทางตราหมีโดยดาวเตะวัย 30 ปีมีสัญญากับสโมสรถึงปี 2026 นะ โดยหมาป่าเหลืองแดงมี2ทางในความพยายามจะเซ็นสัญญากับอดีตกองหน้า chelsea และก็จูเวนตุสโดยข้อตกลงแรกก็คือการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อ30ล้านยูโรและข้อ2คือดีลแลกนักเตะที่อาจจะเป็นไปได้กับทางโรเจอร์ อีบันเยสซึ่งเป็นคนโปรดของ เจเก สเตโก ซิโมเน่ซึ่งโมราต้าเนี่ยก็เคยร่วมงานกับทางจิบาร่ามาแล้วในอดีตโดยพวกเขาอยู่ด้วยกันที่จูเวนตุสในครั้งนี้นะ มีลุ้นอยู่นั้นเนี่ยสื่อเผย chelsea เปิดฉากเจรจาคว้าเนย์ม่าร์จากทางเปเชแล้ว โดยงานนี้แฟนๆสิงห์บลูได้ลุ้นนะครับเมื่อล่าสุดสื่อฝรั่งเศสรายงานข่าวนะว่า chelsea ได้เริ่มเปิดฉากเจรจากับเปเชในการคว้าตัวเนย์ม่าร์มาร่วมทีมแล้วโดยตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาเนย์ม่าร์นี้ตกเป็นข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจตัดสินใจย้ายออกจากทางทีมแม้ว่ายังเหลือสัญญาอยู่กับทางเปเชอีก2ปีก็ตามทีหลังเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกแฟนบอลที่ทีมตัวเองขับไล่พ้นทีมเนื่องจากในฤดูกาลนี้ทีมดังกรุงปารีสคว้ามาได้เพียงแค่แชมป์ลีกเอิงส่วนผลงานในฟุตบอลยุโรปก็ตกรอบ16ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ ทำให้มีข่าวว่า chelsea และก็แมนยูเป็น2ทีมจากเกาะอังกฤษที่พร้อมคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทว่าล่าสุดทางเลอเทนสปอร์ตสื่อเจ้าดังแดนน้ำหอมได้มีการรายงานข่าวนะว่าในตอนนี้ทัพสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ได้มีการติดต่อไปยังเปเชถึงความเป็นไปได้ที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นอีกแล้วโดย chelsea กำลังพยายามเดินหน้าปล่อยนักเตะที่เป็นส่วนเกินของทีมในช่วงหน้าร้อนนี้และคาดกันว่ามาริซิโอ โปเชตติโนอยากจะให้เนย์ม่าร์เนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมในยุคของเขาก็ว่าได้ในครั้งนี้ครับ อองรีแนะอาร์เซนอลเข้าถ้ำสิงกระชากตัวหอก chelsea ดีกว่าไหมโดยเธียรี่อองรีตำนานดาวยิงของอาร์เซนอลมาแปลกออกปากแนะต้นสังกัดเก่าลุยเข้าไปหาไคส์ฮาเวิร์ดตัวรุกทีมชาติเยอรมนีของ chelsea เพื่อนำตัวมาเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้หมายนักเตะจะเล่นไม่ออกกับทีมตราสิงห์ในตลอดซีซั่นที่ผ่านมาก็ตามทีโดยฮาเวิร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกคาดหมายนะว่าจะถูก chelsea ปล่อยทิ้งภายหลังจากที่ทำผลงานได้แย่ในช่วงซีซั่นล่าสุดนี้ซึ่งอดีตมิดฟิลด์ตัวรุกไบเออร์เรเวอร์คูเซ่นถูกดันขึ้นไปยืนหัวหอกตัวเป้าอยู่หลายนัดและก็ยิงได้เพียงแค่9ประตูจากทั้งหมด17นัด แม้แต่ผลงานจะติดลบอองลีก็ยังมองว่าอาร์เซนอลนั้นน่าเข้าหาฮาเวิร์สเพื่อจะเซ้งตัวต่อมาจากทาง chelsea โดยเขาได้บอกว่าในบางประตูที่เขาทำได้เขาทำมันได้ดีสะบัดบอลที่เข้ามานั้นใช้ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในบางครั้งเองเขาก็ทำให้ผมนึกถึงโรบินฟานเพอร์ซี่อยู่นิดหน่อยนะโดยแนวทางการเล่นที่สามารถเก็บบอลได้ฟานเพอร์ซี่มีเท้าซ้ายที่สุดยอดมากและการจับบอลก็ช่วยทำให้เขาหรือว่าทีมสามารถเล่นต่อได้อย่างง่ายดายนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมฮาเวิร์สเนี่ยซึ่งเคยเล่นเป็นทั้งตัวรุกริมเส้นและก็จอมทัพเบอร์10ถูกวางเล่นตำแหน่งหน้าเป้าเพราะเขาสามารถเล่นแบบหันหลังเข้าหาประตูได้เพื่อที่จะครอบครองบอลเอาไว้ตอนนี้เขาแค่ต้องการทำให้มั่นใจนะว่าเขาสามารถยกระดับการเล่นจากจุดนั้นไปสู่การทำประตูที่มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ให้จงได้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ